HNDL เนี่ยมันก็คือ Harvest Now Decrypt Later เก็บวันนี้แฮกวันหน้าใช้คำนี้เก็บใส่ฮาร์ดดิสก์มาไว้ก่อนเก็บใส่คลาวด์ไว้ก่อนพอควอนตัมมัน Q day เมื่อไหร่มันก็เอาข้อมูลที่มันเก็บไว้อะมาถอด
สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับต้อนรับสู่ชัวร์ก่อนแชร์พอดแคสต์นะครับกับผมพีรพลอนุตรโสตครับนี่คือซีรีส์ The Cyber Mindset เราอยู่กับอาจารย์ปริญญาหอมเอนกผู้เชี่ยวชาญความปลอดภัยไซเบอร์และประธานกรรมการบริหารบริษัท ASIS Professional Center จำกัดและบริษัท Cybertron จำกัดครับ
ชัวร์ก่อนแชร์พอดแคสต์ชุด The Cyber Mindset สร้าง Mindset ใหม่ให้ห่างภัยบนโลกไซเบอร์
ช่วงนี้เราจะพูดคุยเกี่ยวกับภัยไซเบอร์ในปีหน้านะครับว่ามีอะไรยังไงกันบ้าง 10 อันดับ นะครับกับอาจารย์ปริญญาหอมเอนกผู้เชี่ยวชาญความปลอดภัยไซเบอร์และประธานกรรมการบริหารบริษัท ASIS Professional Center จำกัดและบริษัท Cybertron จำกัดอยู่ในสายกับเรานะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีสองท่านครับสวัสดีวันอาทิตย์ครับ
ครับผมอาจารย์ครับเรื่องของ Top 10 ภัยไซเบอร์นะฮะสัปดาห์ก่อนอาจารย์เกริ่นไป1อย่างเองนะฮะวันนี้ก็เลยขออาจารย์มา คลี่ประเด็นนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งการเผยแพร่เรื่องของแนวโน้มภัยไซเบอร์10อย่างเนี่ยอาจารย์ได้พูดไปในงาน CDIC เมื่อ2สัปดาห์ก่อนนะครับผม
ครับ ก็มีทั้งหมดที่ คุยกันไปข้อเดียวเองเนาะวันอาทิตย์ที่แล้ว
ใช่ครับคุยไปข้อเดียวครับ
ครับ
ครับก็มาขออาจารย์ ทวนข้อแรกอีกนิดนึงได้ไหมฮะแล้วก็หลังจากนั้นก็ต่อเลยนะครับแล้วก็ จะทำให้พอเราพอเห็นภาพอยู่นะฮะว่าใน10อย่างเนี่ยจะมีอะไรบ้างครับเชิญครับอาจารย์ครับ
ครับข้อแรกเราก็คุยกันเรื่องของ AI ฮะว่า AI มันจะเก่งขึ้นนะแล้วมันก็ จะ ทำงานด้วยตัวมันเอง
ครับ
เรียกว่าเป็น AI agent หรือ agentic AI แล้วมันก็ถ้าพวกโจรแฮกเกอร์มันก็จะเอาไอ้พวก AI agent เนี่ยเข้ามาโจมตีเราโดยที่มัน ไม่ต้องออกแรงอ่ะ ก็คือมันก็จะเหมือนกับคนเขียนโปรแกรมทำสคริปต์ให้มัน run ไว้เป็น robot อย่างเงี้ย
ครับ
ถึงเวลามันก็จะไปหาช่องหาทางแคะแกะเกาอะไรของมันน่ะคือปกติมันต้องใช้จินตนาการของมนุษย์ใช่ไหม แต่ตอนนี้ตัว AI บางตัวอย่าง Claude Anthropic เนี่ยมัน สามารถจะสุ่มไปสุ่มมาทำไปทำมาแล้วมันสามารถจะเบรกเข้าไปในระบบ ต่างๆได้ นะโดยที่มันใช้จินตนาการของมันเองอ่ะไม่ใช่จินตนาการของมนุษย์อ่ะ
อืม
พูดง่ายว่า AI มันเครื่องมือมันเก่งแล้วกันแล้วเราก็ สั่งให้มัน auto มันก็ขุดของมันไปเรื่อยอ่ะ
ครับ
ค่ะ
นะก็เป็นคล้ายๆแบบ automate pen test หมายความว่าเราไม่ต้องใช้ความสามารถของคนในการเจาะระบบแต่ว่าใช้ ให้ AI เนี่ยมันหาทางคิดทำแล้วก็เจาะ ให้ได้แล้วมันก็ไม่เหนื่อยอ่ะมันก็เจาะไปเรื่อยอ่ะ
อืม
อาจจะเจาะ3 วัน 7 วันในที่สุดมันก็หาทางของมันจนได้
อืม
ก็เลยบอกว่าทางแก้เนี่ยมันก็คือ คนที่เฝ้าระวังอย่างผมทำ Cyberthon อย่างทำ SOC ทำเฝ้าระวังเนี่ย
ครับ
เป็น Security Operation Center ผมก็ต้องเป็น Agentic SOC เหมือนกัน ก็คือต้อง เอา AI มาสู้กับ AI ก็คือเราก็ต้องมา เอา AI มาเป็นยามคอยตรวจว่ามันมากันหรือยัง ถ้ามันมา pattern นี้แบบนี้ เราจะ treat ว่ามันเป็นโจรไหมเราจะบล็อกมันไหม อะไรอย่างเงี้ย ก็คือเป็นยุคที่แบบว่า มันไม่ใช่มี human จะไปรบกับมันอะ
ครับ
แต่ว่ามันจะมี agent ที่คอย protect แล้วก็คอย จัดการกับการโจมตีต่างๆ อาจจะรวมถึงการ automate block การที่มันจะต้อง freeze อะไรบางอย่างไว้ก่อน นะซึ่งตรงนี้มันก็ต้องระวังเพราะว่าถ้าเกิดทำไว้ไม่ดีเนี่ยมันอาจจะไป
อืม
ปิดกั้น traffic ที่มันตกได้
ครับ
แต่มันต้องแยกให้ออกระหว่าง traffic เหมือนกับเรา ล็อกบัญชีม้าใช่ไหมถ้าเราไม่ล็อกเลยโจรก็โอนเงินสบายใจเฉิบ
ฮะ
แต่ถ้าเราทำ auto ไว้ให้มันล็อกเลย ถ้าเกิดดูแล้วมัน แปลกๆเนี่ย ไม่ต้องรอให้คนมาโทรมาแจ้งแล้วก็ freeze account มันก็จะ โอนไม่ได้ทำอะไรไม่ได้แค่อารมณ์เดียวกัน
ครับ
แต่ว่าในอนาคตเนี่ยมันอยู่ที่ความแม่นยำ ของเราด้วย pattern ที่เราจะเรียนรู้แล้วก็ สิ่งที่คอยติดตามพวกแฮกเกอร์ว่ามันจะพัฒนาตัวมันไปถึงไหนอะไรเงี้ย
อืม
แต่มันก็เป็นการรบกันทางด้านเทคโนโลยีระหว่าง ฝั่งธรรมะกับฝั่งอธรรมพูดง่ายๆก็เลยเป็น
<laughs> แล้วก็ ต้องใช้ AI ทั้งคู่เพราะมนุษย์ไม่สามารถจะรับมือกับ
ใช่
AI ในการเจาะระบบได้แน่นะฮะ
ใช่เพราะมันเร็วฮะ
อืม
AI มันมีพลังในการประมวลผลแล้วมันก็ มนุษย์อาจจะใช้เวลาชั่วโมงหนึ่งมันใช้นาทีเดียวอย่างเงี้ย
อืมครับ
ค่ะ
ใช่ไหมตรงนี้เราก็ต้องมี computing power มีระบบ ที่ต้องเตรียมรองรับเหมือนกันแต่ตอนนี้ข่าวดีคือมันยังไปไม่ถึงจุดนั้นนะ
อืม
แต่ว่าสัก6 เดือนหรือปีหนึ่งข้างหน้าเนี่ย ผมว่าคุณโยคงได้ยินข่าว
อืม
ว่ามีการใช้ AI มาเจาะระบบเนี้ยเริ่มมีข่าวมาเรื่อยๆตอนนี้แต่2-3 เดือนให้หลังเนี่ยคงเห็นว่ามันก็ถี่ขึ้น
ครับ
ครับก็เฝ้าดูกันต่อไปสำหรับข้อแรกครับ
อืม ฮะดังนั้นข้อแรกเรื่องของแนวโน้มภัยไซเบอร์ที่เราจะเจอในปีหน้าเนี่ยมันน่าจะเป็นฝีมือของ AI ในแบบที่เป็น Agentic AI ก็คือเป็น AI ที่ถูกสั่ง ขั้นถูกสั่งคำสั่งให้มันทำข้อมูลทำคำสั่งขั้นตอนต่างๆเนี่ยอย่างเป็นขั้นเป็นตอนและทำไปเรื่อยๆนะครับซึ่งมันมีทั้งความเร็วมันมีทั้งความอดทนทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งมันก็ต้องเจาะได้แน่แล้วพอเจาะแล้วจะทำอะไรต่อเนี่ยบางทีความรวดเร็วของมันก็กลายเป็นภัยคุกคามที่น่ากลัวนะครับ แล้วในข้อถัดไปล่ะครับอาจารย์
ก็ต่อไปเนี่ยในงาน CDIC เนี่ยวันที่6 27ที่ผ่านมาเนี่ยเรา
ครับ
มีหัวข้อใหญ่2ข้อ
ครับ
แต่ข้อแรกก็คืออนาคตของ AI ซึ่งเราเรียกว่า AGI
อืม
นะซึ่งเราอาจจะไม่พูดถึงตอนนี้เพราะว่าเราก็เคยพูดไปหลายครั้งละ
ใช่ครับ
แล้วก็ข้อ2เนี่ยก็คืออีกหัวข้อหนึ่ง ซึ่งมัน relate กันแล้วมันก็เกี่ยวข้องกัน
ครับ
ก็คือเรื่องของ Quantum Computing
อืม
แต่สำหรับหลายคนอาจจะโอ้โหมัน ใหญ่เลยนะอาจารย์อะไรเงี้ยมันอะไรของมันอะไรเงี้ยมัน
อืม อืม
ทำไมต้องไปตื่นตัวตื่นเต้นแบบกระต่ายตื่นตูมเปล่าอะไรเงี้ย
อืมครับ
แต่ถ้าเราคุยกันวันนี้ของปีที่แล้วอาจจะแบบ สิวมากเลยคือไม่มีใครสนใจอะไรมันเท่าไหร่
ครับ
แต่ถ้าเกิดวันนี้เนี่ยของปีนี้เนี่ย เริ่มส่งผลให้เห็นบ้างแล้ว
อืม
นะอย่างตอนนี้ราคาบิตคอยน์เนี่ยมันร่วงลงมา20 กว่าเปอร์เซ็นต์
อืมครับ
นะแค่เมื่อ100เมื่อวันที่1เดือนแล้วพอวันที่1เดือนนี้มันก็เหลือ75อะไรอย่างเงี้ย
อืม
นะตอนนี้เนื่องจากไอ้เงินมืดเงินดำในระบบมันก็ถูกกวาดล้างด้วยนะส่วนหนึ่ง
ครับ
นะแล้วก็การเก็งกำไร มันก็มีความเสี่ยงถึงคนมัน บิตคอยน์มันขึ้นถึงจุดจุดหนึ่งมันก็อาจจะขายทำกำไรใช่ไหม
อืม
มันก็ขายบิตคอยน์ออกมาแต่กลุ่มนึงก็จะกังวลเรื่อง quantum computing ว่าถ้ามัน breakthrough ได้เมื่อไหร่เนี่ย ไอ้บิตคอยน์พวกนี้มันก็มูลค่ามันก็จะสูงทันทีเลย นะมันก็จะไม่มีความหมายแล้วเพราะมันจะถอดได้หมดเลยทุกอย่าง
อืม อืม
แต่อันนี้คือวันที่เรียก doomsday ของชาว Bitcoiner
<chuckles>
จะว่างั้นก็ได้นะแต่ว่า
ครับ
Bitcoiner หลายคนก็ไม่เชื่อ
อืม
นะคิดว่าทีม dev ทีมพัฒนาซอฟต์แวร์อะไรอย่างเงี้ยต้องหาทางเอาตัวรอดจากสถานการณ์นี้ไปให้ได้
ครับ
แต่เพราะนั้นเทรนที่สองเนี่ยมันก็จะมีชื่อเฉพาะของมันเรียก Q Day
Q Day ครับ
Q Day ก็คือวันพิพากษาของชาวบิตคอยน์ทั้งหลายแหล่หรือว่า คนที่ใช้โปรแกรมที่มีการเข้ารหัสเช่นโปรแกรม mobile banking ทุกวันนี้เราก็มีการเข้ารหัสใช่ไหม
ครับ ครับ
ซึ่งถ้ามาถึง Q Day เนี่ยไอ้ระบบการเงินก็จะโดนเจาะหมดเหมือนกัน
อืม
เพราะว่ามันก็จะถอดได้หมดเหมือนกัน
ครับ
นะทำเล่นไปถ้ามันไม่มาถึงก็ไม่เป็นไร
อืม
แต่ถ้ามันมาเมื่อไหร่คุณจะปิดกั้นทันหรอใช่ไหม
อืม
อันนี้คือสิ่งที่กำลังจะ คุยกันถึงเรื่อง concept ใหม่แล้ว
อืม Q Day นะตัว
มาทั้งระยะเวลาหนึ่งละแล้วเพิ่งมาตื่นตัวกัน
ครับ อืม
วันนี้เขาเรียกว่า HDNL Threat นะคือภัยจาก HDNL
HNDL ไหมอาจารย์
HNDL โทษทีผมสะกดผิด
ครับผม
นะ HNDL H ฮ่องกง
ครับ
N เนเธอร์แลนด์ D Dog แล้วก็
อืม
L ก็ แล้วแต่เราเรียก L local นะแล้วแต่นะ
ครับ
ก็คือ HNDL เนี่ยมันก็คือ Harvest Now Decrypt Later ก็คือแฮกวันนี้
อืม
เก็บวันนี้แฮกวันหน้าใช้คำนี้
อืม
งงไหมงงไหม
กวาดมาก่อน
ก็คือตอนนี้ต้อง
อืม
ควอนตัมมันยังแฮกไม่ได้ใช่ไหม
ครับ
มันยังไม่ break through มันยังไม่บรรลุใช่ไหม แต่แฮกเกอร์มันไม่โง่มันก็เก็บข้อมูลการเข้ารหัสอะไรของเราไว้ก่อน
อืม
เก็บใส่ฮาร์ดดิสก์มาไว้ก่อนเก็บใส่คลาวด์ไว้ก่อน
อืม
พอควอนตัมมัน Q day เมื่อไหร่มันก็เอาข้อมูลที่มันเก็บไว้อะมาถอด
อืม
ที่คำพูดที่ว่า เก็บเกี่ยววันนี้ แล้วก็ถอดรหัสวันหน้า นะ
อืม
Harvest now decrypt later
ครับ
เก็บเกี่ยววันนี้ถอดรหัสวันหน้าอะไรประมาณนี้
อืมอืม
นะประมาณนั้น
ดังนั้นในข้อที่2เนี่ยก็จะเกี่ยวโยงชัดเจนมากกับเทคโนโลยี quantum computing นะครับคอมพิวเตอร์ที่จะเป็นยุคใหม่ที่มันจะมีพลังประมวลผลที่รวดเร็วกว่าเดิมมากๆมากๆนะครับและพอมันมากขนาดนั้นน่ะมันมากจนสามารถจะถอดรหัส สิ่งที่เราเข้ารหัสกันไว้อยู่ในทุกวันนี้ได้นะซึ่งก็รวมไปถึง ทางการเงินต่างๆรวมถึงบิตคอยน์ที่มีการเข้ารหัสไว้ด้วยนะครับดังนั้น
คริปโตทั้งหมดเลย
เงินคริปโตด้วยใช่ครับดังนั้นเราก็จะต้องระมัดระวังอาจารย์คิดว่าปีหน้าเราจะเห็นอะไรจากเรื่องนี้ไหมฮะ
ครับ คือตอนนี้เดี๋ยวเรากำลังจะพูดถึงเรื่องการป้องกันนะ
อืม
เพราะทุกครั้งที่เราพูดถึงภัยเราพูดถึงการป้องกันใช่ไหม
ครับ
คือหนึ่งเนี่ยเรายังไม่ได้ตายตื่นตูมหรอกมันยังไม่ใช่ปีหน้าแน่นอน
ครับ
แต่ว่าเขาทำนายแล้วว่าอย่างเร็วสุดประมาณ 2035
โอ้
แต่ก็คือ10 ปีข้างหน้านี้
อืม
ซึ่ง10 ปีเนี่ยก็ทีนึงโยมันแป๊บๆก็10 ปีแล้วนะ
ใช่ครับ
มันก็ไม่ได้ว่าช้ามากนะ
อืม
แต่หลายคนที่ฟังรายการอยู่น่าจะยังมีชีวิตอยู่
อืม
นะเพราะฉะนั้นใน10 ปีนี้มันอาจจะมีการ breakthrough เป็นระยะระยะ
อืม
ซึ่งทางสถาบันมาตรฐานของสหรัฐอเมริกาเนี่ย NIST เนี่ย ก็ได้ออกมาตรฐานใหม่ขึ้นมา
ครับ
สำหรับควอนตัมโดยเขาเรียกว่า PQC
PQC ครับ
PQC P ย่อมาจาก Post Q ว่า
ครับ
Quantum C ก็ Computing
ครับ
แต่ไม่ C Cryptography โทษที Cryptography PQC ย่อมาจาก
ครับ
Post Quantum Cryptography ก็คือการเข้ารหัสหลังควอนตัม
อืม
ก็คือจะมีการเปลี่ยนแปลงอัลกอริทึมในการเข้ารหัสเพื่อ ให้เป็นสิ่งที่ว่าเขาเรียกว่า Quantum Resistant คือถ้าควอนตัมมัน break through เมื่อไหร่คิดออกเมื่อไหร่ก็จะทำไม่ได้เพราะว่า ไอ้กลไกในการเข้ารหัสไอ้อัลกอริทึมยังถูกเปลี่ยนไปแล้ว
อืม
ตอนนี้ก็เลยต้องมีการทำ inventory ของรหัสการเข้ารหัสว่าการเข้ารหัสแบบไหนที่มันอันตรายต่อการถูกถอด แล้วจะมีการเปลี่ยนวิธีการเข้ารหัสแบบใหม่ก่อน ที่มันจะถึง Doomsday ไอ้ตัว Q Day นี่หรือเปล่า
ครับ
แต่ถ้าเปลี่ยนทันก็ถอดการเข้ารหัสเก่าออกเหมือนปลั๊กออกอะ plug and play อะคือปลั๊กออกแล้วเอาใหม่เข้ามาใส่แทน
อืม อืม
เพราะฉะนั้นอุปกรณ์ Security จากนี้ถ้าคุณโยว่าวสทจะซื้อ Firewall ซื้ออุปกรณ์อะไรเงี้ยอาจจะต้องเป็น PQC ready
อืม
ก็คือหมายความว่าถ้าเกิดมัน Q Day เมื่อไหร่ก็สามารถจะรองรับควอนตัมได้เลย
อืม
ในอนาคต ซึ่งตอนนี้เขาก็เริ่มทำขายกันแล้วหมายความว่า ถ้าซื้อของผมเนี่ยผม PQC ready นะถ้าคุณซื้อของคู่แข่งผมอาจจะ ไม่ PQC ready เขาอาจจะโฆษณาขายกันแบบนี้แต่ว่าของจริงเป็นไงไม่รู้นะแต่หมายความว่างาน
อาจจะยังไม่อืม อืม
research ของ Security ทุกวันนี้ ก็จะเอาเรื่อง PQC เนี่ยมาเป็นสรณะแล้วว่าเฮ้ยถ้าทำออกมาแล้วต้องให้มันถอดรหัสได้เวลามาถึง ไอ้ Q Day Doom Day นะนั่นก็คือสิ่งที่ จะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นในปีหน้าเนี่ยสิ่งที่จะเห็นเลยว่า Product ของ Security ทั้งหมดเลยในโลกนี้
ครับ
นะจะต้องมีสเปคเขียนว่าเป็น PQC ready
อืม
หมายความว่าเขาตอนนี้เขาป้องกันควอนตัมไม่ได้ก็จริง แต่ถ้าเกิดควอนตัมมันบรรลุเมื่อไหร่
อืม
เขาสามารถจะอัปเกรดระบบเขาให้หนีตรงนั้นออกไปได้เขาเรียกว่ามี quantum resistant ได้
ครับ
แต่นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในปีหน้าเลย แน่นอน
อืม
นะไม่ต้องรอเลยเนี่ย
ส่วนอีกอันหนึ่งที่จะเกิดแน่ๆตามที่อาจารย์บอกไปแล้วคือ HNDL ซึ่งมันเกิดอยู่แล้วเลยถูกไหมฮะอาจารย์
เพราะมันเกิดมานานแล้วเกิดมาหลายปีละ
อืม
ซึ่งมันก็คงจะเก็บไปเรื่อยๆยิ่งใกล้ควอนตัมเท่าไหร่ไอ้ HNDL นี่ก็ยิ่งหนักขึ้นเรื่อยๆเพราะมันคิดว่ามันเก็บไว้นี่มันอาจจะเปลืองฮาร์ดดิสก์มัน
อืม
แต่ในที่สุดมันก็ได้อะ
อืม
มันอาจจะเก็บไว้ถ้าสมมติควอนตัมมัน breakthrough ภายใน5 ปีนะคุณโย
ครับ
มันก็ไม่นานนะ2030
ใช่ครับ
จริงตอนนั้นมันเจาะเราได้อีก5 ปีมันเจาะเราได้มันเจาะเราไม่ได้วันนี้แต่อีก5 ปี มันเจาะเราได้เราจะเอาไว้เราจะรอวันนั้นให้ถึงวันนั้นปะล่ะ
อืม
มันคือ future threat อะภัยของอนาคตอะ มันยังไม่เป็นตอนนี้แต่ว่าในอนาคตมันมาแน่ๆแล้วมันเป็นภัยแน่นอนอะ
จากนั้น ณ อย่าง HNDL ที่พูดถึงเมื่อสักครู่เนี่ยซึ่งพอแปลงเป็นภาคปฏิบัติสำหรับแฮกเกอร์แฮกเกอร์เขาก็จะเหมือนอาจจะเจาะระบบแล้วก็มาขโมยอะไรบางอย่างที่เราเข้ารหัสไว้อะ ขโมยไปทั้งก้อนนั่นแหละแม้เขายังเข้าอ่านไม่ได้ก็ตามเอาไป save ไว้ก่อน
ใช่ใช่
อืม นะฮะ
โดยเฉพาะบิตคอยน์ตอนนี้เราก็ อยู่ที่กุญแจในการเปิดถูกไหมบิตคอยน์เนี่ย
ครับ อืม
คือเงินมันอยู่ในคอมพิวเตอร์ทั่วโลกอ่ะ
ครับ
เราจะเข้าจากประตูไหนก็ได้จะอยู่กรุงเทพอยู่อเมริกาอยู่ญี่ปุ่นก็ได้ซึ่งเดี๋ยวนี้เวลาพวก Bitcoiner ที่เขาเล่นกันระดับเป็น10เป็นร้อยล้านพวก scammer เงี้ยเขาก็จะไม่เอากุญแจไว้ที่
ครับ
exchange แต่เขาจะเอากุญแจเนี่ยไว้ที่ตัวผ่านพวก Trezor Ledger Nano เป็น hardware wallet อย่างเงี้ยในนั้นน่ะมันจะมีกุญแจอยู่
อืม
เป็น private key อยู่ถ้าเกิดว่า
อืม
ใครได้ private key นี้ไปก็ จะไปถอนเงินบิตคอยน์ออกจากที่ไหนในโลกนี้ก็ได้ มูลค่ากี่ร้อยกี่พันล้านก็ได้ เพราะฉะนั้นกุญแจเนี่ยมันสร้างโดยคำทั้งหมด24คำ
แหมครับ ครับ
นะไอ้24คำเนี่ยยังไม่มีมนุษย์หน้าไหนในโลกนี้ที่สามารถจะถอดไอ้24คำนี้ออกไปกุญแจได้
อืม
แต่ถ้าวันไหนควอนตัมมันบรรลุเมื่อไหร่ไอ้24คำนี้ไม่มีความหมาย
อืม
เรียบร้อยเลย จบ
ครับ
โดยการเข้ารหัสแบบเดิมนะขอย้ำก่อนนะ
ฮะ
การเข้ารหัสแบบเดิมไม่รอดแต่ถ้าเกิดการเข้ารหัสแบบใหม่ มี quantum resistant มันอาจจะเป็น48คำอาจจะเป็น64คำหรือมันจะมีอะไร เข้ามาเพิ่มเติมเป็น seed เป็นซออะไรตอนนี้ยังไม่รู้
อืม
แต่ว่ามันกำลังทำกันอยู่ตอนนี้กำลังหนีตายกันอยู่
ครับ
เพราะเงินบิตคอยน์เนี่ยมันเป็นหมื่นเป็นแสนล้านนะ
อืม
มันคงไม่ยอมให้ digital asset มันอยู่ๆเป็นแสนล้านหายวับภายในวันเดียวอะมันคง ไม่ยอมอย่างนั้นนะอันนี้คือสิ่งที่มันแตกต่างจากทองคำ เพราะทองคำเนี่ยยังไงทองคำมันก็ยังอยู่
อืม ครับอืมอืม
นะแต่บิตคอยน์ถ้ามันเจาะได้เมื่อไหร่ก็จบจบจบไม่ใช่จบเฉพาะบิตคอยน์เดียวนะ จะเป็น Ethereum Solana อะไรทุกตัวที่เป็นเหรียญก็ไปหมด
แล้วด้วยคุณสมบัติมันที่
ถ้าจบมันจบวันเดียวเลย
เมื่อย้ายมือเปลี่ยนมือแล้วไม่มีร่องรอยเนี่ยแล้วก็ยิ่งยากเลยถูกไหมฮะ
ใช่แต่จริงๆเนี่ยถ้ามัน on chain เนี่ยมันมีโปรแกรม chain analysis มันสามารถจะวิเคราะห์ได้ว่าใครโอนไปให้ใครบล็อกไหนโอนไปบล็อกไหนมันเขียนอยู่ในบล็อกเชนอยู่แล้ว จริงๆแล้วมันมีความ transparency ระดับหนึ่งอยู่ แต่พวกโจรบางทีมันก็ไม่เข้าใจตรงนี้มันก็คิดว่ามันใช้บิตคอยน์แล้วมันจะรอด แต่มันก็โดนจับทุกทีเพราะว่ามันมี chain analysis ตอนนี้ตำรวจเขาก็มีใช้อยู่
ครับ
แต่จะวัดไปแล้วมันก็ไล่ได้แต่ไล่ยากหน่อย แต่ในที่สุดมันก็ไล่ได้อยู่ดี
ไล่ได้อยู่ดี
ครับผม
แหมเรื่อง Ledger ที่อาจารย์พูดถึงเมื่อกี้นี้
ครับ
ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาก็เป็นข่าวอยู่เหมือนกันนะอาจารย์
ครับที่เป็นดาราท่านหนึ่งนะที่ว่าเขาเจอแล้วเขาบอกว่าไม่ใช่
เกริ่นอะไร <laughs> ครับ
Ledger ของเขาอะไรเงี้ย แต่ว่า
อืม
ไม่รู้เนี่ยมันเป็นกุญแจผ่านเข้าไปในที่ asset เขาเป็น10เป็น100 ล้านบาทเราไม่รู้ไง เราไม่มีทางรู้ตรงนั้นถ้าเขาจะเก็บเงินหลบตำรวจไม่ให้อายัด
อืม
เขาต้องเก็บด้วยตัวนี้แหละ เป็นทางเดียวที่เขาจะเก็บเงินไว้ได้ เอาเป็นมรดกให้ลูกอีก10-20 ปีก็ได้ถูกไหมล่ะ
อ๋อ
นะหรือเขาอาจจะมี Ledger หลายอัน อันนี้มาบอกตำรวจว่าเหลือ100เดียวและอันจริง100
อืม
ล้านอาจจะเก็บไว้อีกที่หนึ่งก็ได้ อาจจะอยู่ที่แฟนเขาก็ได้คือ ทุกอย่างเป็นไปได้หมด ทุกอย่างเป็นไปได้หมดนะ
อืม
น่าสนใจว่าเรามาคุยเรื่องนี้แล้วกันแบบลึกๆเลย ผมเพิ่งไปออกรายการมารายการหนึ่งก็ได้เล่าเรื่องนี้ให้ประชาชนฟังก็ ปรากฏว่าเรตติ้งดีและหลายคนก็สนใจมากเลยว่าไอ้ Nano Ledger Trezor พวกนี้มันทำงานยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ครับผม ได้ครับนี่คือเทรนด์ที่2นะฮะตอนนี้ผ่านไป2เทรนด์เท่านั้นนะฮะก็คือ
ครับ
เรื่อง Agentic AI Attack นะครับการแฮ็กด้วย AI แล้วก็ถัดไปก็คือเรื่อง Q-Day กับ PQC แล้วก็ HNDL 3 คำนี้เป็น3คำที่เกี่ยวโยงกันสำคัญมากๆแม้ว่า Q-Day อาจจะไม่เกิดขึ้นในปี 2026 แต่ HNDL คือการเก็บโกยเก็บเกี่ยวไว้ก่อนแล้วค่อยไปแฮ็กทีหลังเนี่ย หลังจากวันที่ควอนตัมมันพร้อมสมบูรณ์แล้วเนี่ย มันเกิดขึ้นแล้วนะครับแล้วก็ปีหน้าคงจะมากขึ้นเรื่อยๆด้วยอาจจะไปต่อได้สักหนึ่งเทรนด์ครับอาจารย์
ครับก็อีกเช่นหนึ่งก็ กลับมาเรื่อง AI ครับว่าเดี๋ยวนี้โจรมันจะมีการ ทำ deepfake แต่เขาเรียกว่า deepfake vishing
ครับ
vishing เนี่ยมันก็คล้ายๆกับ phishing เนี่ยคือส่งลิงก์มาหลอกให้เรากดอะไรอย่างเงี้ย
ครับ แต่ตัว V นี่มาจาก
แต่ว่าตัว V เนี่ยย่อมาจากคำว่า
ครับ
voice
voice
voice หรือวิดีโอก็ได้
ครับ
แต่ voice phishing หรือ
อืม
video phishing ก็คือว่าคราวนี้มันมา real time เลยมันโทรมาเลย
อืมครับ
ทั้งเสียงทั้งภาพนี่คือเป็น deepfake หมดเลย มันก็เหมือนเราประชุมกับคนผ่านซูมผ่าน Microsoft Teams แต่ไอคนที่อยู่ในที่ประชุมเราเนี่ยผีหมดเลย
อืม
ถ้าคุยกับคนในไลน์กลุ่มแล้วผีหมดยังไม่เท่าไหร่ใช่ไหม
เป็นตัวอักษร
แต่ถ้าเกิดคุยกันเนี่ยผ่านซูมเนี่ยแล้วก็ทุกคนในห้องซูม
ครับ
4-5 คนเป็นผีหมดเนี่ยคุณโยว่าไงล่ะมันจะสยอง
โอ้โห
ขนาดไหนใช่ไหมล่ะ
ขนลุกนะฮะ ขนหัวลุก
มันก็เป็นอะไรที่แบบขนลุกเลยล่ะว่ามันไปขนาดนั้นได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยมันมาขนาดนั้นแล้วเหรออะไรเงี้ย
ครับ อืม ครับ
มันก็มีความเป็นไปได้อยู่ตรงนี้
แต่ก็น่าจะเป็นไปได้จริงๆนะอาจารย์ปีหน้าเนี่ยเพราะว่าปีนี้ ก็เริ่มเห็นแววเห็นแนวแล้วนะครับมีเทคโนโลยีที่มาเริ่มทำ
อ๋อ ครับ จริงๆมันเป็นไปแล้วนะคุณโยเมื่อปีแล้วที่ฮ่องกงมี
ครับ
CFO ของบริษัทหนึ่งโดนหลอกโดยมีคนปลอมเป็น CEO เป็นผู้บริหารระดับสูงแล้วก็ประชุมกันโดนโอนไป600-700 ล้านน้องโย
อืม
ไปหาอ่านข่าวได้เลยฮ่องกง transfer money เนี่ย deepfake เนี่ย deepfake phishing เนี่ย
ครับ
700 ล้านอะประมาณ 600-700 ล้านบาทโดนแล้ว
อืม ครับ
เรื่องจริงอันนี้เรื่องจริงเลย
ครับ
เอาออก CNN เลย
ในเทรนด์ที่3เนี่ยอาจารย์มีเขียนเรื่อง Death of the Password ไปด้วยเป็นยังไงครับอาจารย์
ก็คือตอนนี้มันไม่ได้แล้วไงเพราะว่าเราก็
อืม
เหมือนกับว่าเรา จะใช้ password มาอ้างอิงกันแล้วก็ มีคน login เข้ามาแล้วก็บอกว่า นี่เป็นพ่อเป็นแม่เป็นน้องเป็นนุ่งเป็นลูกเป็นหลานอะไรเงี้ยมันเดี๋ยวนี้
อืม
password มัน hack ง่าย นะเขาก็เลยเปลี่ยนเป็น two factor authent คือมันก็แฮกยากขึ้นมาอีกหน่อยนึง
ครับ
นะแต่ว่าพอ two factor authent แล้วเนี่ย มันก็ยังไม่รอดกันอยู่ดีเพราะเดี๋ยวนี้มันก็มี หน้าปลอมตัวปลอมอะไรขึ้นมาสารพัดถูกไหมมันก็ปลอมแล้ว
อืมอืม
ปลอมอีกเพราะฉะนั้นการที่เราจะ authent ด้วยหน้าอะไรต่อไปในอนาคตเนี่ยมันจะต้องมีวิธีการที่ว่า อย่างของยกอย่าง Internet Banking แล้วกัน
ครับ
เขาเรียกว่าเป็น LiveNet นะ LiveNet Pad
อืม
นะ LiveNet Pad เนี่ยมันก็คือ อัลกอริทึมเป็น ISO มาตรฐานตัวหนึ่งนะ
ครับ
เอาไว้ตรวจสอบว่าเวลาเราสแกนหน้าเนี่ย มันต้องเป็นคนจริงๆไม่ใช่มาเปิด VO ให้ดูอะได้ป่ะ
อืม
เป็นการสแกนหน้าที่แท้จริงเลยคือมีมิติสามมิติของคนเนี่ยถ้าเกิดเราเปิดจากจอมันก็เป็นแบนใช่ไหมล่ะ
อืม
มันก็จะรู้อย่างของไทยเนี่ยแบงก์ไทยเนี่ยเราฉลาดกว่าแบงก์ต่างประเทศนะที่ตำรวจเขาทลายจำได้ไหม ที่สุขุมวิทซอย16เนี่ย
อืม ครับ
ไอ้โจรเนี่ยมันทำหลอกแบงก์จีน
อ๋อ
ทำหลอกแบงก์จีนแบงก์จีนมันไม่ถึงขนาดนี้แต่แบงก์ไทยเราเนี่ยเรากันไว้หมดแล้ว
อืมอืม
นะถ้าเกิดเรามาเปิด VO ให้ดูแลบลิ้นปิ้นตาพยักหน้ายิงฟันเนี่ยรู้เลยว่าไม่ใช่
อืมอืม
จะหลอกคนไทยไม่ได้
อืม
นะตรงนี้คือความ advance ของเทคโนโลยีของคนไทยนะเขาเรียกว่า ISO 30107 Liveness Patch
ครับ อืม
นะซึ่งการระบุตัวตนจากนี้ไปมันต้องมีเทคโนโลยีในการที่ว่าไม่ใช่แค่สักว่าจะสแกนหน้าอย่างเดียว
อืม
แต่ว่าสแกนหน้าแล้วก็ต้องดูว่ามันเอาหน้าคนมาส่องกับกล้องจริงเปล่า
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
มันไปอีกขั้นหนึ่งอ่ะไม่ใช่มาเปิด VO เอาหน้าหลอกให้ดูเปิด iPad ให้ดูแล้ว authen ได้มันก็ตลกเกินไปป่ะคุณโยมันก็ไม่ควรจะโง่ขนาดนั้นถูกป่ะ
ใช่ครับอืม
แค่เอาภาพถ่ายเอกสารมาส่องหน้าให้ดูก็อ๋อหน้าคนที่ตรงเข้าได้มันคงไม่โง่ขนาดนั้นอยู่แล้วมันต้องมีความลุ่มลึกของมิติของหน้าของการสแกนด้วยอะไรเงี้ยครับ
อืมอืม อืม อืมครับ ได้ครับอาจารย์วันนี้น่าจะรบกวนอาจารย์ได้เพียง3เทรนด์เท่านั้นนะยังเหลืออีก7เทรนด์เดี๋ยวมาต่อกันในสัปดาห์หน้าครับอาจารย์ครับ
ดีครับดีครับ
ครับ ขอบพระคุณนะครับอาจารย์ครับ
ขอบคุณนะครับแล้วค่อยคุยกันครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผมครับ
ครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
สวัสดีเยาวชีครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับอาจารย์ครับ
คุณผู้ฟังสามารถกดติดตามชัวร์ก่อนแชร์พอดแคสต์ได้ที่ YouTube ชัวร์ก่อนแชร์ Spotify หรือ Apple Podcast เพื่อสร้างความรู้เท่าทันไปด้วยกันกับเรา ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมท